เฮ้ยของในตู้เย็นหมด
หมดอะไร ไหน หมดอะไร
หมดเลย
ไหนอ่ะ อ้าว ไม่มีเนื้อเลยเหรอ
ไม่มี
ทำไงล่ะทีนี้ โอ้หมดเลย หมดเลยโอ้ อ่ะงั้น ไปตลาดแล้วกัน สต็อกของ ช่วงโควิดด้วยช่วงนี้ โควิดเยอะด้วยไปลองดูไปซื้อของ ที่ตลาดกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะไปตลาดบางใหญ่กัน นะครับเนื่องจากว่าเมื่อเช้าเปิดตู้เย็นมา ไม่มีเสบียงเหลืออยู่แล้วในนั้น หลังจากที่เราตุนเสบียงช่วงโควิดมาได้ประมาณ เกือบหนึ่งเดือน เสบียงเราหมดแล้ว เนื้อหมูไก่ อาหารต่างๆหมดตู้เย็นเลย ฉะนั้นแล้ววันนี้เราจึงเดินทางจากบ้านเราเนี่ยจะไปที่ตลาดนั่นก็คือตลาดสดบางใหญ่ นะครับ เราจะไปซื้อของที่นั่นเพื่อเอามาตุนไว้ในช่วงโควิดซึ่งเราจะไม่ออกไปไหนเลยในช่วงที่โควิดระบาดนี้ เราจะไปตลาดแค่ เดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะไปเอาอาหารเนี่ยมาแช่ไว้ในตู้เย็น แล้วเราก็ใช้อาหารในนี้ประกอบ ทำเป็นกับข้าว ไว้ กินกันนะครับ ตอนนี้เราออกมาแล้วเรากำลังจะเดินทางไปที่ตลาดบางใหญ่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลย ตามไปครับเพื่อนครับไปเลย
ครับ ขอมือหน่อยครับเชิญครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่จอดรถของตลาดบางใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ว้าว เราก็จะเดินทางเข้าไปยังตลาดที่อยู่ข้างในครับก็จะแบ่งเป็นโซนอันนี้โซนไก่โซนปลาโซนอาหารทะเลครับแต่ต่อก่อนอื่นต้องเข้าไปเนี่ยเราต้องสวมแมสป้องกันไว้ก่อนนะครับถึงเราจะฉีดวัคซีนมาแล้วก็ตามครับเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ ตามนโยบายรัฐบาลภาครัฐนะครับสวมหน้ากาก ไปกันเลย ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมในการซื้อไก่ไป ตุนไว้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ โซนด้านหลังนะครับซึ่งจะเป็นตลาดที่เอาไว้ สำหรับขายผักโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ ผัก เพื่อตุนไว้อีกนะครับผมเมื่อกี้เราได้ไก่มาแล้ว ตอนนี้เหลือผัก นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม ขายกันเยอะเลยครับ มีผักสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่คือพื้นที่ตลาดสด เป็นตลาดผักของตลาดบางใหญ่นะครับ อืม นี่ครับ ยี่สิบห้าบาท นี่ครับโซนตลาดครับผม นี่ครับ ตลาดใหญ่มากครับผม ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เยอะเหมือนกัน ก็มีทั้งไก่ หมู ผักนะครับ แล้วก็พวกพริก เราจะเอามาสต็อกไว้น่าจะอยู่ได้ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งเดือนอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าหมดแล้วเราก็ต้องมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้เหนื่อยของเยอะมาก ถือได้หนักมากเลย แล้วก็เดินไกลเพราะว่าที่จอดรถเราอยู่ตรงสวนคอกตรงเนี้ย ส่วนสถานที่ขายก็นู่นอยู่ด้านหลัง ก็เดินไปประมาณสักห้าร้อยเมตรได้อยู่ครับ ถือของหนักกลับมา โอเค เป็นนั้นว่าวันนี้เรียบร้อยครับ เราซื้อของสต็อกแล้วแต่เราก็จะขับรถกลับบ้านกันเพื่อไปเก็บของกัน เอาไว้เจอกัน อี พี หน้า It's my life บ๊ายบาย.